คุยเรื่องงานก่อนพี่ป้อม
เออ
ครับครับผม โอเค เดี๋ยวคุยเรื่องงานก่อนเด้อ
ทิ้งท้ายตัวเลขให้เขาก่อนทิ้งท้ายทิ้งท้ายทิ้งท้ายนะทิ้งท้าย
เดี๋ยวคุยงานคุยงาน โอ้นะครับ อะไร 500หรือว่าอะไร
อะไรกลับหัวกลับหางกับประเทศนี้ กลับหัวกลับหางกับประเทศนี้ เออ
อืม
เออ
อืม
เออ
เนาะ โอเค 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 ค่ะ bye bye ก่อน bye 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 ก่อน
บายบาย บายบายที่ล่ะ
อ้าวค้างเลย
เน็ตเบิดเลยประเทศนี้เน็ตเบิดเลย
เน็ตมืดแล้วเน็ตมืดแล้ว bye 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 ค่ะ bye bye
<laughs>
โอเค โอเค โอเค
โอเค
ครับผม bye
ฮะ เออ บายบาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ bye bye ครับ
ไปแล้ว
ก็ เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เรา ได้รู้จักตอนที่อยู่ที่หลักกิโลนะครับ ก็เป็นพี่ป้อม เป็นคนแรกที่มาให้หวยแล้วก็ถูกจังๆงวดนั้นถูกแบบ
สามตัว
3ตัวเนาะหลายคนก็ติดตามมาแล้วก็แบ่งปันให้พี่ป้อมโอนตังไปช่วยแกบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ งวดต่อมาก็มีการถูกหวยมา บ้างไม่ถูกบ้างนะครับ แล้วก็มีการให้ งวดที่
64 64
ซื้องวดนั้นน่ะที่ได้6ใบ4ใบ6ใบ
หกใบ
6ใบ ได้3ตัวบ่3ตัว
ได้สามตัวแต่
ลอตเตอรี่3ตัว
ใช่แกเป็นคนถูกด้วยพี่ป้อมแกเป็นคนถูกแล้วก็แกเอาลอตเตอรี่นั้นไป
ก็
แต่ก็แกถูกแล้ว เงิ <laughs> นก็หมดอีกงวดที่สอง
อ๋อหมดงวดที่2 เลย
<laughs> หมดงวดที่สอง
แกซื้อแจกด้วยอะไรด้วยเนาะ
ซื้อแจกใช่
ครับก็เป็นคนหนึ่งที่มีจิตใจที่ เขาเรียกว่า แบ่งปันพี่ป้อมเขาก็แบ่งปันเลขแบ่งปันหวย ก็จะโทรมาหาเป็นประจำหรือมาหาพวกเราเป็นประจำนะครับ
อืม
วันนี้นะครับผมประวัติวันวินและก็พี่สมุทรแล้วก็น้องชัดชัยแต่ไม่รู้มันอยู่ไหนนะครับ
อืม
คนนี้เขาก็เป็นคนนี่โอเค วันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตเดี๋ยวจะไปดู
อีกที่หนึ่ง
พญานาค ขึ้น
พญานาคขึ้นใน
เห็นเขาบอกว่าที่นี่ที่เด็ดที่เนี่ยเป็นที่เด็ดนะครับถูกหวยบ่อยถูกหวยประจำเดี๋ยวเจอกันแน่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า
เย็นๆนี้เจอกันอีกคลิปหนึ่ง
ที่นี่เป็นยังไงนะครับ ขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับที่ติดตามชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เลขบัญชีทำสายไปสายมาและอ่านเลขบัญชีเข้าใจไหมนี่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 ง่ามบ่ง่ามบ่
งามบ่เสืออยากได้บ่อยากได้บ่ อยากได้บ่
ได้บ่
เออ
โอ้สุรินทร์ทีวี
โอ้เสือตัวนี้ก็งามเนาะเสือตัวนี้ก็งาม
โอ้ โอ้ เสือสุรินทร์งามเสือสุรินทร์ทีวีงามเลยเลย
ไอ้ โอ้งามอยู่ไอ้หยังนี่กินเสือเขาละบัดนี้
โอ้
ไอ้หยัง
โอ้
โอ้
โอ้ครับโอ้อันนี้บ่แม่น
โอ้ครับครับผมครับผม
คนสุรินทร์ทีวีครับ
คนสุรินทร์ทีวี
นะครับ ว่าดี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 
เออ
เบิ้งมาเบิ้ง
เบิ้งเบิ้งเสือตัวนี้นี่งามบ่นี่นี่นี่เบิ้งเอานี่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 เป็นจังไดนี่นี่งามบ่งามบ่ เอองามบ่พี่นิ้วนี่พี่นี่กับคนสุรินทร์นี่เสือคนสุรินทร์ทีวีนี่เสือไผงาม ฮะ
เออ
เสือไผงามคั่วกันเอา ไปยื่นมึงเป็นนายแบบก่อนไปยื่นของคุณไปยื่นยื่นขึ้น
ยื่นขึ้น
เออยื่นขึ้นเป็นนายแบบก่อนเออเนี่ยเนี่ยคนสุรินทร์ทีวีกับพี่นิ้ว ไผงาม
เออ
ฮะ ไผงามเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย เอานะครับตอนนี้เรากำลังคุยกับพี่ป้อมอยู่ว่าไงพี่ป้อม
พี่ป้อมให้เลขยัง
ไหนโอ้
โอ้ให้เลขบัญชี
เบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์โทร
เบอร์โทรพี่ป้อมดิ
เบอร์โทรใหม่เบอร์โทรใหม่
ได้เบอร์โทรใหม่
เออให้มาเบิ่งซื่อๆให้มาสัมผัสนะ
ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ อ๋อ นี่เลขพี่ป้อม พี่ป้อมให้มา
เนี่ย
459 947 5อะไรนะ 5อะไร 5อะไร เบิ้งบ่เห็น
เอาขึ้นในข้างบน
เอาขึ้นหน่อย เอากระดาษขึ้นหน่อย เออ นั่นแหละ เอาขึ้นอีกหน่อย สองตัว สองตัว ขอสองตัวไหน
สองตัว
เอา เออ เอา เออ ขอสองตัวครับพี่ป้อม พี่ป้อมให้ 52 53 เออ จังซี่แหละจังซี่แหละ
สองตัว 52 เออ ชัดเจน ชัดเจน
459 แล้ว 967 52 53 เลขพี่ป้อมนะครับ ประจำงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2563 นะครับ วันนี้เนาะ พี่ป้อมกลับไปที่บ้านที่อะไรนะ
สารคาม
สารคามนะครับ กลับไปอยู่ที่บ้านที่สารคาม ใครคิดถึงพี่ป้อมโทรหาเด้อนะครับ เบอร์โทร
เบอร์โทรให้มาใหม่แล้ว
นะครับ เบอร์โทร 064 993 1824 นะครับ เบอร์พี่ป้อมนะครับ ใครสนใจก็โทรไปพูดคุยทักทายพี่ป้อมได้ แอดไลน์ ไอดีไลน์ทักทายกันนะครับ เนาะ แม่นอยู่ติ คิดฮอดบ่ คิดฮอด คิดฮอด
พี่ป้อมโทรไปแล้วทำไมไม่รับ
คิดฮอดบ่
โทรไปแล้วทำไมไม่รับ เอาโทรศัพท์มาอ้างมาเบิ่งละ โทรศัพท์มาอ้างเบิ่งละ
เอา
เป็นไร
ให้เป็นสัมผัส
โอ้
โอ้ เสื้อ เสื้อ เสื้อ
เยี่ยม เสื้อ เสื้อเยี่ยม
โอ้ บ่ผ่าน บ่ผ่าน นี่ นี่
เสื้อสวย เสื้อสวย
นี่ เสื้อ นี่เสื้อ
เออ เยี่ยม เยี่ยม ไหน
เสื้อ
โอ้โห เสื้อนี่สวยนะเนี่ย เสื้อใครวะ สวยมากเลยพี่ป้อม
โอ้ บ่ผ่านนี่นี่
เออ เสื้อสวย เอ้ย เดี๋ยวโทรไปทำไมไม่รับ วันนั้นโทรไปทำไมไม่รับ เออ
โทรไปไม่รับ โอเค โอเค เบอร์ใหม่
อ๋อ เบอร์ใหม่ เบอร์ใหม่ เบอร์หาย
แล้ว อันนั้นโยนทิ้งแล้ว
เออ เข้าป่าแล้ว โอเค
โอเคครับ
เดี๋ยว <laughs> ทำไมจะได้อีก 10 นาทีวะ คลิปนี้เด็ดเลยนะเนี่ย
เออ เป็นจังไดเว้ามา
เป็นจังไดเอาบอกมาอีกเบิ่งก่อนนะ
เบิ่ง
บอกมาอีกเบิ่งก่อนนะ
เออ
เขียนอิหยังอีกให้อีกนะไปหมดเขียนอยู่บันไดอีกนะ ไหน
อะไรอย่าง
ไหนให้อะไร
ป้อม ป้อม อะไรนะสอนยุงบ่
สอนอุ่นหรืออะไรนะ
อ๋อสอนยุง
อะไรเนาะนี่
ป้อมสอนยุง
อ๋อนามสกุล
อ๋อนามสกุลสอนยุง
ป้อมสอนยุง
หนูนะโอ้ยมันต้องร้อง จังสี่แจ
ยุงหรือหุ่งเหรอ
อ๋ออุง
ยุง
อุงเอกอุงอุง
อุ้ง
ต้องให้คน
อุงอุงเออ
สอนอุงสอนอุง ป้อมสอนอุง
เจ้าที่เจ้าทางจัดการแน่น้ำนี่แน่สินะ
ครับผมครับ ครับ
ให้เพิ่นเข้าใจแล้วก็
ครับ
ผู้ใดล่ะ
49 4 459 976
ทางนั้นแหละ
52 53เลขพี่ป้อมนะครับงวดนี้นะครับ
อืม
พี่ป้อมโทรมาหาพี่ป้อมโทรมาประจำเลยครับ
อืม
ก็โทรมาพูดคุยมา หยอกล้อกันเล่นนะครับก็เป็นประจำนะครับเป็นประจำวันนี้นะครับก็โทรมาก็
ให้ตัวเลขแล้ว
ให้ตัวเลขเรานะครับให้ตัวเลขเรา
ลองเอาไปซื้อกันดูนะ
เนาะ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยชัวร์ชัวร์
ไหนๆเยี่ยมพี่ป้อมเยี่ยม ออกแน่นอนนะออกแน่นอนเหรอ ไหน
โอ้ชัวร์สุดๆชัวร์สุด
ชัวร์ ชัวร์เหรอ
ๆเออ
สองโป้ถ้าชัวร์ต้องสองโป้ที่สองโป้สิ
เออ
สองโป้เลย สองโป้ถ้าชัวร์ต้องสองโป้เฮ้ย
เออ เออ ดูกันนะครับ
เดี๋ยวดูพี่ป้อมอีกเอาอะไรมาโชว์อีกล่ะ
โอ้เลขบัญชี
<laughs>
เอาเลขบัญชีอ่ะเอาใค
โชว์มาโชว์มา
ร มีจิตใจ ที่
โชว์มาพี่ป้อม
สงสารพี่ป้อมเดี๋ยวดูเบิ้งเบิ้งเบิ้งเอาไกลไกลไกล
ไหนไหนดูก่อนนะก่อน เขาไม่ใกล้เขาไม่ใกล้
บัวเลขบัญชีเออโทรศัพท์เอาเดี๋ยวใจเย็นๆครับ เดี๋ยวใจเย็นๆนิ่งๆหน่อยเบิ้งบ่ทัน076
นิ่งๆหน่อยป้อมนิ่งๆหน่อย
076มือนิ่งๆตัว
มือนิ่งๆนะพี่ป้อมอีหยังอ่ะไปใส่อีกเนาะนี่เนาะ
เบิ้งบ่หู เนาะเบิ้งมือบ่นิ่ง
เออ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 
เออเออโอ้ย
โอ้เพิ่นเขียนมาให้อ่ะ
ขอ 1,000 บาท
อืม
เดี๋ยวโอนเข้าบัญชีด้วย
โอ้ก็มันจริง
<laughs> โอเคโอเคเดี๋ยว
เออ
จัดการให้เลยเนาะ
เออ
โอ้นะครับ
เออ
เออ
เออเลขตัวนี้
เอาเลย
เออ
โอ้นะ
เออเออเออ
ใครถูกเนาะ
ใครถูกก็โอนให้พี่ป้อมแบ่งปันด้วยอ่ะ
ก็แบ่งปัน ไปคนละ10 บาท20 บาทนะครับก็ช่วยเหลือกันนะครับช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
เออเดี๋ยวก็ได้เอง อืม
พี่ป้อมก็อาจจะ พูดไม่ได้พูดไม่ได้นี่สื่อ
อืม อืม
เราก็พยายามที่จะ สื่อด้วยกัน พูดแบบ ภาษามือกันนะครับ
อืม
ครับ มันเบิงบ่เห็นนิ่ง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 เลขบัญชีขอดูนิ่งนิ่ง
อืม
นะ0671เนี่ยอีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้ว
อีกแล้วพี่ป้อมนี่บอกว่าให้นิ่งๆก็บ่นิ่ง
1395904นะครับ 07613955014 เฮ้ย 41
41 41
0041วะ
อ่า
041บ่มี1 04บ่แม่น04สิ
มีหนึ่ง
อ่ะ
นี่ยังล่ะพี่ป้อม
เอาแค่10ตัวนั้นมือเขาไม่นิ่ง1,000 1,000 1,000 บาท1,000
อืม
บาท1,000 บาทเอาโอเค
อืมเออ โอเค
เนาะเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับ สิโอนตังมาให้หรือจังไหน ฮะ โอ้ย
กูละเมื่อยนะพี่ป้อมเลย เออ เออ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 
เออเออเออ
เออเออ
เออชัวร์
ชัวร์
ชัวร์มากมาก
สองโปสองโปสามโปสี่โป
เออช่วย อย่าตบมืออีกสาธุ
เด้ ตบป้า
ฮานอยวันนี้แหละ
อะไรเสื้อเสื้อ
อะไร อะไร
โอ้ยเสื้อเสื้อโอ้ยเสื้อสวย
เสือสวยเสือสวย เสืองามเนาะเออ
โอ้ย เสื้อ
เสืองามเนาะเสืองามเนาะ
เสื้อ เสื้อผู้ใดนี่โอ้ย
เสือผู้ใดเนี่ยคืองามคักแท้
ผม มันบ่แม่นเสื้อผมนี่บ่ได้เลย โอ้ละ
เออเสืองามน้อยป้อมเนาะ
อ่ะ
เสืองามคัก
ครับผม
อะไรเนี่ย
อ้าวเออ
เออเออเออเข้าใจ
เอ อ ถ้าใครช่วยเดี๋ยวสิโทรหาเด้อโทรหาเบอร์โทรพี่ป้อมก็มีนะครับ
เออ เออ
ว่าเลขบัญชีธนาคารก็มีนะครับ
เออ
เนาะ
เออ
ก็ เพื่อที่จะช่วยพี่ป้อม
อะไรนะอ๋อเบอร์โทรเบอร์โทรมีด้วยเบอร์โทรโอเค
มีเบอร์โทร ให้มาแล้วนะครับที่ผมอ่านไปให้ตอนแรกนะใครที่จดทันก็
อืม อืม
นะครับก็จดเนาะย้อนฟังย้อนหลังบ้างนะครับ
ครับ
หลายคนเนาะนะครับโอเคเนาะ จังใดมื้อนี้
อืม
คิดฮอดอยู่บ่
เป็นจังไดสิเฮ็ดหยังอีกอ่ะสิ้เฮ็ดหยังอีกคือสั่นไปทั่วทีบทั่วแดนแท้เนาะนี่เนาะ
โอ นะครับ โอ้โอ้โอ้สายไปแล้วครับ
เออไปแล้ว
เบิ่งบ่ทันนะครับ
เบิ่งบ่ทันแล้วเบิ่งที่นอนเพิ่นเออ
ดูที่นอนก่อนอ๋อห้องน้ำโอ้ข้าวสารจะหมดหม้อแล้ว
ห้องน้ำล้างจาน กาสา
เป็นน่าสงสารด้วยนะครับ เป็นน่าสงสารนะครับ
เป็นตาสงสารเนาะพี่ป้อมเนาะ
โอ้ย
เออ เออ
มาอยู่วัดบ่
นี่บ่ได้ส่ง
มาอยู่บ่อยู่วัดบ่
เออมาอยู่
โอ
หาแต่คนมาเว้าให้ฟังซื่อๆ
้ยสงสารสงสาร
เออ
ว่า
นะครับ
มันเป็นจังไดจังได
อืม
โอเค
อ๋อครับ
เนาะ เนาะเข้าใจ
ครับ เข้าใจครับพี่ป้อมเข้าใจแล้ว
เข้าใจข้าวสารหมดครับบ่
ตัว
ข้าวสารมา
มีหยังเลย
แรง
โอ
อืม
แรกให้สิส่งเขาไปเบิ่งพญานาคก่อน
้ครับ อืม
เออนั่นแหละมื้อแรกเขาจะไปพญานาคจังให้เราไป
ครับ อืมครับ
เออ
โอ้โอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ครับเข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วพี่ป้อม
โอเคครับเดี๋ยวไงขอแค่นี้ก่อนเด้อ
อืม
ขอแค่นี้ก่อน ครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆโอ้ 1,000 บาทนะครับ
1,000 บาท
โอเคครับ
ครับ โอเค
โอเค โอ้ยเข้าบัญชี
นี่ยัง เอาบัญชี
กสิกรไทยนะครับ076อะไร076อะไรอ่ะ เออ นั่นแหละเบอร์0076รู้แล้ว
เออ เออ
โอ้ยจัก
มือกะบ่นิ่งเลย
ค่ะโอเค โอเค โอเคโอเค
มือกะบ่นิ่งเลยเบิ่งแอดประวัติพยายามสื่อสารกับพี่ใบกับพี่ป้อมนะครับ
ครับ
โอ้ย
เอาไว้